สวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ม สอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบหายใจกันนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะวันนี้มาพบกับครูพี่ลูกน้ำนะคะ ครูพี่ลูกน้ำจะมาสอนเรื่องระบบการหายใจนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ กลไกการหายใจนะคะ คำถามชวนคิดก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เลือดของมนุษย์ที่มีสีแดงเกิดจากธาตุใดเอ่ย มีใครตอบได้ไหม ถ้ามีใครตอบได้เมนมาได้นะคะตอกติ๊กตอกอ่าถ้าใครคิดได้แล้วก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เฉลย เลือดของมนุษย์ที่มีสีแดงเพราะมีธาตุเหล็กอยู่ในฮีโมโกลบิน ซึ่งโปรตีนในเม็ดเลือดแดงค่ะ เมื่อธาตุเหล็กจับกับออกซิเจน จะสะท้อนแสดงออกมาเป็นสีแดงสด แดงอมชมพู เลือดแดงเมื่อมีออกซิเจนเรียกว่าออกซิฮีโมโกลบิน และเมื่อเสียออกซิเจนจะเห็นเป็นเลือดคล้ำแดงค่ะ อมม่วงเรียกว่าเลือดดำเรียกว่าดีออกซิฮีโมโกลบินค่ะ ทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เรียกว่ารูจมูก ตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเรียกว่าโพรงจมูก บริเวณตรงนี้เรียกว่าหลอดลมทุกทุกคนลองไปทวนกับคลิปที่แล้วนะคะ สองข้างนี้เรียกว่าปอด ตรงปอดมีกระดูกซี่โครงนะคะ บริเวณตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าถุงลม แล้วถัดจากถุงลมมาก็คือหลอดลมฝอยนะคะ บริเวณตรงนี้เรียกว่ากระบังลมค่ะ สัดส่วนของแก๊สชนิดต่างๆของอากาศที่เข้ามาในร่างกายนะคะ
สัดส่วนของแก๊สชนิดต่างๆของอากาศที่เข้ามาในร่างกายนะคะ
การหายใจ แก๊สไนโตรเจนนะคะ การหายใจคือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
การหายใจ
การหายใจออก
แก๊สไนโตรเจนนะคะการหายใจคือเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ แก๊สออกซิเจนการหายใจเข้า
การหายใจออก
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์การหายใจออก
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แก๊สออกซิเจนการหายใจเข้ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์การหายใจเข้า
การหายใจออก สิบหกเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
นะคะ
นะคะการหายใจออก
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การหายใจเข้า
สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแก๊สอื่นๆการหายใจเข้า
ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะการหายใจออก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะการหายใจออกสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
สี่เปอร์เซ็นต์นะคะแก๊สอื่นๆการหายใจเข้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะการหายใจออกสองเปอร์เซ็นต์
ประเภทการหายใจในระดับร่างกาย
นะคะ
เป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สของร่างกายเพื่อนำเอาออกซิเจนเข้าและคาร์บอนไดออกไซด์ออก การหายใจภายนอก คือการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างอากาศในปอดกับหลอดเลือดฝอยในปอด ตัวอย่างนะคะ เมื่อเราหายใจเข้าไปออกซิเจนจากอากาศจะเข้าสู่ถุงลมปอด แล้วแพร่เข้าสู่เม็ดเลือดแดงจับกับฮีโมโกลบินในเส้นเลือดฝอยรอบถุงลมขณะเดียวกันคาร์บอนไดออกไซด์จากเลือดจะแพร่ออกมาที่ถุงลมและถูกหายใจออกมาค่ะ หายใจภายในนะคะ คือการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์และสารน้ำรอบเซลล์นะคะ รวมถึงการใช้ออกซิเจนของเซลล์เพื่อสร้างพลังงาน ตัวอย่างนะคะ เลือดดำที่ได้จากกล้ามเนื้อจึงมีออกซิเจนต่ำและคาร์บอนไดสูง แล้วถูกส่งกลับไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซอีกครั้งนะคะ พบในมนุษย์ อ่า ทางเดินหายใจแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คือทางเดินหายใจส่วนบนมีอะไรบ้างเอ่ย มีจมูกนะคะ จมูก โพรงจมูก คอหอย และกล่องเสียงค่ะ หายใจส่วนล่าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีอะไรบ้างเอ่ย มีหลอดลม มีถุงลม มีปอด มีซี่โครง และหลอดเลือดฝอยค่ะ การเคลื่อนที่ของอากาศเข้าและออกร่างกายนะคะ ปอดนะคะ เป็นอวัยวะที่อยู่ในช่วงอก มีสองข้าง คือปอดซ้ายและปอดขวา ภายในปอดและประกอบไปด้วยถุงลมนะคะ จำนวนมาก ข้างละประมาณ สามร้อย ล้านถุงนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นถุงขนาดเล็กที่มีผนังบาง และมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์โดยอาศัยการแพร่ค่ะ กลไกการหายใจนะคะ นักเรียนลองหายใจเข้า อ่า หายใจเข้านะคะ อากาศเข้าไปนะคะ กระดูกซี่โครงนะคะ เคลื่อนสูงขึ้นนะคะ กระบังลมเลื่อนต่ำลงนะคะ บริเวณช่วงอกเพิ่มขึ้น ความดันช่วงอกลดลงนะคะ อ่า นักเรียนลองหายใจออกมานะคะ อากาศออก กระดูกซี่โครงเลื่อนต่ำลงนะคะ กระบังลมสูงขึ้น ปริมาตรช่องอกลดลงความดันในช่วงอกเพิ่มขึ้นนะคะ การหายใจมีสองรูปแบบนะคะ การหายใจเข้า กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงหดตัวนะคะ ทำให้กระดูกซี่โครงเลื่อนสูงขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว ทำให้กระบังลมเลื่อนต่ำลงนะคะ ปริมาตรช่วงอกเพิ่มขึ้น ความดันในอากาศของช่วงอกลดลง อากาศจากภายนอกผ่านเข้าสู่ปอดนะคะ การหายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงคลายตัวนะคะ ทำให้กระดูกซี่โครงเลื่อนต่ำลง กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว ทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมเลื่อนสูงขึ้นนะคะ ปริมาตรช่วงอกลดลง ความดันอากาศในช่วงอกเพิ่มขึ้น อากาศจากปอดจึงออกสู่ภายนอกนะคะ การแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างปอดและกับเส้นเลือดนะคะ ออกซิเจนจากถุงลมปอดแพร่เข้าสู่เส้นเลือดฝอย แล้วจับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง กลายเป็นออกซิฮีโมโกลบินนะคะ เลือดนี้จะถูกส่งไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายนะคะ นี่คือสมการนะคะของการลำเลียงออกซิเจนนะคะ การแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเส้นเลือดกับเนื้อเยื่อนะคะ ออกซิเจนจากเลือดแพร่เข้าสู่เซลล์ เพื่อให้เซลล์ใช้สร้างพลังงานเซลล์ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่เลือดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ทำปฏิกิริยากับน้ำในเม็ดเลือดแดง กลายเป็นกรดนะคะ คาร์บอน เป็นกรดคาร์บอนิกนะคะ แล้วแตกตัวเป็นไฮโดรเจนกับคาร์บอน คาร์บอเนตไอออนนะคะ เมื่อกลับถึงปอดจะรวมกันใหม่กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วคาร์บอนไดออกไซด์จะแพร่เข้าสู่ถุงลมและถูกหายใจออกมาค่ะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดอันนี้ดูนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดกันดูนะคะ อ่า การหายใจเข้านะคะ กับกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ หดตัวเลื่อนลงนะคะ กล้ามเนื้อยึดซี่โครงนะคะ ยกสูงขึ้น ปริมาตรช่วงอกนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ความดันช่วงอกนะคะ ลดลง การหายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวเลื่อนขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อยึดซี่โครงนะคะ ยกซี่โครงลงนะคะ ปริมาตรช่วงอกนะคะ ลดลง ความดันช่วงอกนะคะ เพิ่มขึ้น อ่า เป็นเกมความรู้ท้ายคาบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แสดง คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ การเรียนการสอนจบกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนสำหรับการติดตามและดูกันจนจบนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ